สวัสดีครับ สายมูเห็นคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านไปนะครับ นี่คือฮะวัดเขาน้อยครับหัวหินนะครับพี่วุฒิขับรถมาฮะพี่วุฒิจะเห็นฮะพระศิวลีองค์ใหญ่สูงเด่นเป็นสง่าครับ พระศิวลีองค์นี้สูง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ สีทองผ่องอำไพครับ สายมูฮะควรจะขึ้นมาสักครั้งในชีวิตครับ มากราบขอขอพรนะครับ คนที่มาเที่ยวหัวหินนะครับพลาดไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ มากราบขอพรเพื่อความเจริญก้าวหน้าฮะมีโชคมีลาภครับ คนไหนที่อับโชคอยู่ ไม่ค่อยมีโชคนะครับ ขึ้นมาณสถานที่แห่งนี้มากราบขอพรกับองค์พระศิวลีแห่งนี้แล้วท่านจะสมหวังนะครับ ธุรกิจการงานก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับพี่วุฒิขับรถขึ้นมาฮะมาจอดข้างๆกับพระอุโบสถนะครับ อย่าเดินบันไดขึ้นมานะครับ มันสูงนะครับนะมันสูงนะครับสวไม่สามารถเดินขึ้นมาได้ครับพี่วุฒิก็มาทำเป็น guideline ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนะครับว่าด้านบนนี้ฮะสวยมากๆเลยครับนะครับ เป็นวัดที่เงียบสงบครับ แล้วก็มีวิวฮะทัศนียภาพครับของเมืองฮะเมืองหัวหินครับมองสามารถมองเห็นทะเลได้ครับ สวยจริงๆนะครับ จะเห็นตึกรามบ้านช่องครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ สวยครับสวยจริงๆนะครับ แล้วด้านบนฮะมามาประกอบฮะประกอบคุณงามความดีครับ มาทำบุญครับ มาสร้างเสบียงบุญกันครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างหลายองค์มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นครับหลวงพ่อพิชิตมานะปางมารวิชัยนะครับ หรือว่าหลวงพ่อมงคลนะว่ามงคลนิมิตครับ หรือว่าจะเป็นฮะพระประจำวัน วันประจำวันฮะหรือว่าพระเกจิอาจารย์ครับ จากทั่วฟ้าเมืองไทยครับอยู่ด้านบนนี้ครับ แล้วก็เข้าไปในพระอุโบสถประกราบไหว้ขอพรเห็นไหมฮะที่พี่พุทธบอกเนี่ยเห็นไหมวิวสวยมากๆครับนะครับ บนเขาแห่งนี้สามารถมองเห็นทะเลครับวิวฮะวิวเมืองหัวหินครับก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องครับแน่นไปหมดเลยครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่วุฒิก็มาถ่ายเป็น guideline ครับสำหรับคนที่มาหัวหินนะครับพลาดไม่ได้ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับขึ้นมากราบไหว้องค์พระศิวลีนะครับนะครับ ที่เป็นฮะเป็นสาวกขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ครับเป็นพระโชคลาภพระสมัยที่พระพุทธองค์ครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังยังมีชีวิตอยู่นะครับ เวลาท่านเสด็จไปไหนครับมีพระศิวลีไปด้วยนะครับ คณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้าก็จะไม่อดนะครับ ก็จะมีผู้คนมามาทำบุญครับมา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 ใส่บาตรทำบุญครับ แล้วเราก็มาฮะมาข้างบนนี้ก็จะมีครับมีปิดทองฝังลูกนิมิตครับมากราบไหว้พระครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ครับเยอะแยะไปหมดครับ ตามที่พุทธบอกนะครับ หลวงพ่อมงคลบพิตรครับนะครับ เป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หลวงพ่อพิชิตปราบมารครับ ปางมารวิชัยอย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็มีพระประจำวันครับหลากหลายครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ พร้อมกับชมทัศนียภาพนะครับนะครับ บนที่มุมสูงนะครับนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ดีมากๆครับ เงียบสงบครับ เงียบสงบครับ ดีจริงๆพี่พุทธขึ้นมาแล้วลมพัดก็เย็นสบายๆครับ ดูฮะท้องฟ้าวันนี้ก็สวยสดงดงามครับ เด่นเป็นสง่าเลยครับ ที่ บริเวณฮะพระศิวลีโชคลาภแห่งนี้เห็นไหมครับ ดูสวยครับ พระศิวลีโชคลาภแห่งนี้เป็นพระที่จากพื้นบนยอดเขาขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด เมตรใช่ไหมครับฉะนั้นครับเราขับรถขึ้นมาเราก็จะมองเห็นมองเห็นพระองค์นี้มาแต่ไกลครับ เป็นพระดึงดูดครับพระพลังชีนะครับ ตามฮวงจุ้ยนะครับ สามารถดึงดูดผู้คนให้ขึ้นมาทำบุญณบนนี้ได้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถนะครับพี่วุฒิมาฮะมาทำเป็น guideline ครับอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวหัวหินครับ ก็แวะมาสักหน่อยครับ มาจารึกแสวงบุญมาทำบุญครับ สะสมเสบียงบุญครับ แล้วนี่ก็มีมีฮะมีต้นลูกจันทร์นะข้างๆพระอุโบสถพอดีพี่วุฒิมาจอดรถณบริเวณแห่งนี้โอ้โหหอมมากๆครับ หอมลูกจันทร์หอมจริงๆนะครับ เยอะมากๆครับ ลูกจันทร์ลูกจันทร์นี่เป็นลูกจันทร์แบบว่าเป็นไม้ไม้โบราณครับเขาปลูกอยู่ข้างๆพระอุโบสถครับ พี่วุฒิก็เลยถ่ายมาฝากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูง